ข่าวแรกของเรามาที่คดี Forex 3D กันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดทาง DSI ค่ะได้มีการออกหมายเรียกทั้งใบเตยนะคะ แล้วก็ดีเจแมนให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 กันยายนนี้ทั้งหมด 3 ข้อหาด้วยกันค่ะ ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอยู่นะคะ กับคู่ของดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวัน หลังมีชื่อเอี่ยวคดี Forex 3D ค่ะล่าสุดวันนี้ DSI ได้ออกหมายเรียกอีก 4 คน ซึ่งก็มีดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะคะ และอีก 2 รายเป็นบุคคลธรรมดา โดยให้เข้ามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 กันยายนนี้ใน 3 ข้อหาด้วยกันค่ะ นั่นก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะคะ แล้วก็มีข้อหาฉ้อโกงประชาชนค่ะ รวมไปถึงความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยและเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ทางใบเตยได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG ด้วยการลงภาพสตอรี่กับลูกสาวน้องเวทมนต์ค่ะ เผยโมเมนต์สุดอบอุ่น เป็นภาพที่สาวใบเตยเนี่ยกำลังหอมแก้มลูกสาวอยู่นะคะ